พระไตรปิฎกฉบับประชาชนเล่มที่ 22 ปัญจกนิบาต ชุมนุมธรรมะที่มี5ข้อ ตติยปัณณาสหมวด50ที่3วรรคที่1ผาสุกวิหารวรรคว่าด้วยความอยู่เป็นผาสุก ตรัสแสดงธรรมะที่ทำให้แกล้วกล้า5อย่าง คือการที่มีศรัทธามีศีล มีการสดับตรับฟังมากปรารภความเพียรมีปัญญา ตรัสว่าภิกษุประกอบด้วยธรรมะ5อย่างทำให้ถูกรังเกียจว่าเป็นภิกษุชั่ว แม้จะเป็นพระอรหันต์ก็ไม่พ้นถูกรังเกียจ คือ1เที่ยวไปในที่อยู่ของหญิงแพทย์สยา 2. เที่ยวไปในที่อยู่ของหญิงม่าย 3. เที่ยวไปในที่อยู่ของสาวใหญ่ คำนี้โบราณเรียกว่าหญิงเทือ 4. เที่ยวไปในที่อยู่ของกระเทย 5. เที่ยวไปในที่อยู่ของนางภิกษุณี ส่วนนี้อรรถกถาแก้ว่าไปเสมอเสมออันแสดงว่า ถ้ามีธุระเป็นกิจจลักษณะและมีเหตุสมควรไปได้ ตรัสว่าภิกษุชั่วเปรียบเหมือนโจรอาศัยสิ่งต่างๆ5อย่างมีทางอันไม่สม่ำเสมอเป็นต้น ทางไม่สม่ำเสมอเทียบด้วยการกระทำทางกายวาจาใจอันไม่สม่ำเสมอ ทรงแสดงว่าภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมะ5อย่างเป็นสมณะละเอียดอ่อน คือ1มีคนขอร้องจึงบริโภคปัจจัยสี่มาก ไม่มีคนขอร้องก็บริโภคน้อย 2. เพื่อนพรหมจารีประพฤติต่อเธอด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันน่าพอใจนำเข้าไปแต่สิ่งที่น่าพอใจโดยมากในทางไม่พอใจน้อย 3. มีโรคน้อย 4. เข้าฌานที่1ถึงที่4ได้ตามปรารถนา 5. ทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะ ทรงแสดงว่าเมื่อกล่าวโดยชอบก็อาจกล่าวถึงพระองค์ได้ว่า สมณะละเอียดอ่อน ทรงแสดงการอยู่เป็นสุข5อย่าง คือตั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันประกอบด้วยเมตตา มีศีลอันดีงามเสมอกันกับเพื่อนพรหมจารี มีความเห็นอันดีเสมอกันกับเพื่อนพรหมจารี ตรัสกับพระอานนท์ว่า เพียงด้วยเหตุข้อใดข้อหนึ่งดังต่อไปนี้ ภิกษุก็จะพึงอยู่เป็นผาสุก คือหนึ่งภิกษุสมบูรณ์ด้วยศีลด้วยตนเองไม่ทำผู้อื่นให้เป็นไป คือตั้งอยู่ในอธิศีล ข้อนี้หมายถึงแม้ไม่ต้องชักชวนคนอื่นก็ดีพอแล้ว 2. ภิกษุเพ่งเล็งตัวเองไม่เพ่งเล็งบุคคลอื่น ข้อนี้คือแม้ไม่เพ่งเล็งคนอื่นเพียงแต่เพ่งเล็งตัวเองก็พอแล้ว 3. ภิกษุไม่มีใครรู้จักมากแต่ก็ไม่สะดุ้งกลัวด้วยข้อนั้น 4. ได้ฌานที่หนึ่งถึงที่สี่ตามปรารถนา 5. ทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะ ทรงแสดงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ ว่าทำให้ภิกษุเป็นผู้ควรของคำนับของต้อนรับเป็นเนื้อนาบุญของโลก และตรัสว่าภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมะห้าอย่างชื่อว่าเป็นผู้ไม่ติดขัดในสี่ทิศ คือมีศีลมีการสดับตรับฟัง ยินดีด้วยปัจจัยสี่ตามมีตามได้ ได้ฌานสี่ตามปรารถนา ทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะ และทรงแสดงว่าภิกษุเช่นนั้นควรเสพเสนาสนะป่าอันสงัด วรรคที่สองอันทกะวินทวรรค ว่าด้วยเหตุการณ์ในเมืองอันทกะวินทะ ตรัสว่าภิกษุผู้เข้าสกุลคือเข้าไปฉันเป็นประจำประกอบด้วยธรรมะห้าอย่างย่อมไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่พอใจในสกุล คือสนิทสนมกับผู้ไม่คุ้นเคยไม่เป็นใหญ่แต่ทำเป็นเจ้ากี้เจ้าการ ชอบคนสกุลที่แตกกัน ชอบกระซิบที่หู ขอมากเกินไป แล้วทรงแสดงฝ่ายดีในทางตรงกันข้าม ตรัสว่าภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมะห้าอย่างไม่ควรถือเอาเป็นปัจฉาสมณะในวงเล็บพระเดินตามหลัง คือไปไกลหรือใกล้เกินไป ไม่รับสิ่งที่มีอยู่ในบาตรไม่ห้ามเมื่อพูดใกล้จะเป็นอาบัติ พูดขัดในระหว่างที่กำลังพูด มีปัญญาสาม แล้วทรงแสดงฝ่ายดีในทางตรงกันข้าม ตรัสว่าภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมะห้าอย่างไม่ควรเข้าสัมมาสมาธิ คือไม่อดทนต่อรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ แล้วทรงแสดงฝ่ายดีในทางตรงกันข้าม ตรัสสอนพระอานนท์ให้ชักชวนภิกษุบวชใหม่ให้ตั้งอยู่ในธรรมะห้าประการ คือให้มีศีลสำรวมในพระปาติโมกข์ให้สำรวมอินทรีย์มีตาหูเป็นต้น ให้พูดน้อยให้เสพเสนาสนะอันสงัด ให้มีความเห็นชอบ ตรัสว่านางภิกษุณีประกอบด้วยธรรมะห้าประการย่อมตกนรกหรือขึ้นสวรรค์เหมือนถูกนำไปตั้งไว้ คือตระหนี่อาวาส ตระหนี่สกุล หมายถึงไม่อยากให้สกุลที่เกี่ยวข้องกับตนอุปการะผู้อื่น ตระหนี่ลาภตระหนี่ความดีคือทนฟังเขาสรรเสริญผู้อื่นไม่ได้ ตระหนี่ธรรมะ คือไม่สอนธรรมะแก่ผู้อื่น ความตระหนี่ที่กล่าวมาทั้งหมด ย่อมตกนรกเหมือนถูกนำไปตั้งไว้ ส่วนการขึ้นสวรรค์เป็นทางตรงกันข้าม กับแสดงความชั่วความดีของนางภิกษุณีผู้จะชื่อว่าตกนรกหรือขึ้นสวรรค์อีกหลายใน วรรคที่สามกิลานวรรคว่าด้วยคนไข้ ตรัสสอนภิกษุไข้ว่าถ้ามีธรรมะห้าอย่างก็มีหวังว่าจะทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติไม่นาน คือพิจารณาเห็นในกายว่าไม่งาม กำหนดหมายว่าปฏิกูลในอาหาร กำหนดหมายว่าไม่น่ายินดีในโลกทั้งปวง พิจารณาเห็นในสังขารทั้งปวงว่าไม่เที่ยง กำหนดหมายในความตาย ตรัสว่าภิกษุหรือภิกษุณีผู้เจริญธรรมะห้าอย่างย่อมหวังผลได้สองอย่างคืออรหัตผลในปัจจุบันหรือถ้ายังมีกิเลสเหลือก็จะได้เป็นพระอนาคามี ได้แก่การตั้งสติภายในเพื่อมีปัญญาเห็นความเกิดดับแห่งธรรมะ นอกนั้นเหมือนข้อธรรมะของภิกษุไข้ข้อ 1 ถึง 4ที่กล่าวมาแล้ว ตรัสถึงคนไข้ที่พยาบาลยากและพยาบาลง่าย คนไข้ที่ไม่ดีและดี ทรงแสดงธรรมะที่ตัดรอนอายุห้าประการ คือทำสิ่งที่ไม่สบาย ไม่รู้ประมาณในสิ่งที่สบาย กินของที่ไม่ย่อยหรือย่อยยาก เที่ยวไปผิดเวลา ไม่ประพฤติพรหมจรรย์ แล้วทรงแสดงธรรมะที่ให้อายุยืนในทางตรงกันข้าม กับทรงแสดงธรรมะที่ตัดรอนและทำให้อายุยืนอื่นอีก เปลี่ยนแต่ตอนท้ายสองข้อ คือ4ทุศีล 5คบคนชั่วเป็นมิตร กับทรงแสดงฝ่ายดีที่ตรงกันข้าม ทรงแสดงว่าภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมะห้าอย่างไม่ควรอยู่ตามลำพังแยกจากพระสงฆ์ คือไม่สันโดษด้วยปัจจัยสี่ และมากด้วยความตรึกในกาม กับทรงแสดงฝ่ายดีที่ตรงกันข้าม สันโดษด้วยปัจจัยสี่ สันโดษคือความยินดีตามมีตามได้หรือยินดีด้วยของของตนไม่ยินดีของของคนอื่น ทรงแสดงทุกข์ของสมณะห้าอย่าง คือไม่สันโดษด้วยปัจจัยสี่ กับประพฤติพรหมจรรย์อย่างไม่ยินดี ส่วนสุขของสมณะตรงกันข้าม ทรงแสดงบุคคลห้าประเภทที่จะต้องไปอบายนรกอย่างไม่มีทางแก้ คือผู้ฆ่ามารดาฆ่าบิดาฆ่าพระอรหันต์ทำให้พระโลหิตของพระตถาคตให้ห่อด้วยจิตคิดประทุษร้าย ทำสงฆ์ให้แตกกัน ทรงแสดงความเสื่อมห้าอย่าง คือความเสื่อมญาติเสื่อมทรัพย์เสื่อมเพราะโรคเสื่อมศีลเสื่อมเพราะทิฏฐิ แล้วตรัสว่าสามข้อต้นคือเสื่อมญาติเสื่อมทรัพย์เสื่อมเพราะโรคไม่ทำให้เข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรก แต่ความเสื่อมศีลเสื่อมเพราะทิฏฐิ ทำให้เข้าถึงอบายเป็นต้น แล้วทรงแสดงความถึงพร้อมในทางตรงกันข้าม และว่าสองข้อหลังคือการเจริญด้วยศีลเจริญด้วยทิฏฐิ ทำให้เข้าถึงโลกสวรรค์ วรรคที่สี่ ราชวรรคว่าด้วยพระราชา ทรงแสดงองค์ห้าว่าทำให้พระเจ้าจักรพรรดิทรงหมุนจักรไปได้โดยไม่มีใครหมุนกลับ และทำให้พระตถาคตหมุนธรรมจักรไปได้ไม่มีใครหมุนกลับ คือความเป็นผู้รู้อัตถะรู้ธรรมะรู้ประมาณรู้กาลรู้บริษัทคือประชุมชน และทรงแสดงว่าองค์ห้านี้ทำให้โอรสของพระเจ้าจักรพรรดิทำได้เช่นเดียวกับพระราชบิดา และทำให้พระสารีบุตรทำได้เช่นพระตถาคต ต่อจากนั้นทรงแสดงคุณธรรมของพระเจ้าจักรพรรดิเทียบกับของพระตถาคต คุณธรรมของพระราชา คุณธรรมของเชษฐโอรสแห่งพระราชาเทียบกับของภิกษุ ในส่วนของคุณธรรม5ประการของภิกษุซ้ำกับที่เคยกล่าวมาแล้วในปทานิยังคะ5ทรงแสดงถึงผู้หลับน้อยตื่นมาก5ประเภท ทรงแสดงถึงช้างของพระราชาที่อดทนต่อรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ เทียบด้วยภิกษุผู้มีคุณธรรมเช่นนั้น และแสดงคุณสมบัติอื่นอีก เช่นรู้จักฟังรู้จักฆ่ารู้จักรักษารู้จักอดทนรู้จักไป เทียบคุณธรรมของภิกษุ วรรคที่5ชื่อติกันทกีวรรคว่าด้วยเหตุการณ์ในป่าติกันทกี ทรงแสดงบุคคล5ประเภทคือ 1. ให้แล้วดูหมิ่น 2. อยู่ด้วยกันแล้วดูหมิ่น 3. มีหน้ารับเอาหมายถึงหูเบาเชื่อง่าย 4. โลเล 5. โง่เง่าคือไม่รู้ธรรมะอันเป็นกุศลอกุศล ตรัสแสดงบุคคล5ประเภท คือ 1. ผู้ริเริ่มเดือดร้อน 2. ผู้ริเริ่มแต่ไม่เดือดร้อน 3. ไม่ริเริ่มและเดือดร้อน 4. ไม่ริเริ่มไม่เดือดร้อนอย่างแรก 5. ไม่ริเริ่มไม่เดือดร้อนอย่างหลัง โดยอธิบายว่าริเริ่มหรือไม่ริเริ่ม ได้แก่รู้หรือไม่รู้เจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติตามเป็นจริง เดือดร้อนหรือไม่เดือดร้อนได้แก่อกุศลและบาปธรรมดับไปโดยไม่เหลือหรือไม่ดับ มีคำอธิบายพิเศษเฉพาะข้อหลังที่ว่าไม่ริเริ่มและไม่เดือดร้อนนั้น คือทั้งรู้วิมุตติตามเป็นจริงและอกุศลและบาปธรรมดับไปโดยไม่เหลือ เจ้าลิชวีสนทนากันว่า ความปรากฏขึ้นแห่งรัตนะห้า คือช้างแก้วม้าแก้วแก้วมณีนางแก้วขุนพลแก้วหาได้ยากในโลก ตรัสตอบว่าความปรากฏขึ้นแห่งรัตนะห้าคือพระตถาคต พระธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้ว ผู้แสดงพระธรรมวินัยนั้น ผู้รู้พระธรรมวินัยนั้น และผู้ที่รู้แล้ว ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยนั้น หาได้ยากในโลก ตรัสสอนให้ภิกษุทั้งหลายพิจารณาในเรื่องปฏิกูลและไม่ปฏิกูลในสิ่งที่ไม่ปฏิกูลและปฏิกูลเป็นต้น ยักย้ายหลายในเพื่อไม่ให้เกิดราคะโทสะโมหะ และให้มีสติสัมปชัญญะวางเฉยได้ในสิ่งเหล่านั้น ตรัสเรื่องผู้ละเมิดศีลห้าเป็นผู้ตกนรก ผู้ปฏิบัติตามศีลห้าเป็นผู้ขึ้นสวรรค์ ตรัสเรื่องภิกษุผู้เป็นมิตรที่ไม่ควรคบและควรคบ ผู้ไม่ควรคบ คือหนึ่งให้ทำการงานมีทำนาเป็นต้น ข้อนี้จะทำเองหรือคุมให้ทำสั่งให้ทำก็จัดอยู่ในประเภทเดียวกัน 2. ก่ออธิกรณ์ 3. ประพฤติผิดในภิกษุผู้เป็นใหญ่เป็นประธาน 4. เดินทางนานเดินทางโดยไม่มีจุดหมาย คือใช้เวลาให้ล่วงไปในการเดินทาง 5. ไม่สามารถชักชวนปลอบใจผู้อื่นด้วยธรรมิกถาตามกาลอันสมควร ส่วนฝ่ายดีหมายถึงภิกษุที่ควรคบคือที่ตรงกันข้าม ตรัสแสดงอสัปปุริสทานและสัปปุริสทาน หมายถึงทานของคนชั่วและคนดีอย่างละห้า คือให้ทานด้วยไม่เคารพ ให้ไม่ดีงามไม่ให้ด้วยมือของตน ให้สิ่งที่เป็นเดนหรือให้เหมือนอย่างทิ้งขว้าง ให้โดยไม่เห็นอนาคต คือปราศจากความเชื่อในผลของทาน ส่วนที่ดีคือตรงกันข้าม ตรัสแสดงสัปปุริสทานพร้อมทั้งผลอีกห้าอย่าง คือให้ทานด้วยศรัทธาทำให้รูปงาม ให้ทานด้วยความเคารพทำให้บุตรภริยาบ่าวไพร่เชื่อถ้อยฟังคำให้ทานตามกาลทำให้ความต้องการที่เกิดขึ้นตามกาลบริบูรณ์ ให้ทานด้วยจิตอนุเคราะห์ทำให้มีจิตน้อมไปเพื่อบริโภคในกามคุณห้าอันโอฬาร หมายถึงมีทรัพย์แล้วได้ใช้ไม่เหมือนบางคนที่มั่งมีแต่ไม่คิดใช้ยอมอดอยาก และข้อสุดท้ายให้ทานไม่กระทบตนไม่กระทบผู้อื่น ทำให้ทรัพย์ที่เกิดขึ้นไม่ถึงความวิบัติจากไฟจากน้ำจากพระราชาจากโจรจากผู้ไม่ชอบกันจากทายาท และสำหรับหัวข้อนี้ก่อนที่จะตรัสแสดงผลพิเศษของแต่ละข้อ ได้แสดงผลเหมือนเหมือนกันทุกข้ออย่างหนึ่ง คือทำให้มั่งคั่งทรัพย์มาก ทรงแสดงว่าธรรมะห้าอย่าง คือความยินดีในการงานหมายถึงการงานแบบคฤหัสถ์หรือชาวโลก ความยินดีในการพูดมากในการนอนหลับในการคลุกคลีด้วยหมู่ การไม่พิจารณาจิตตามที่หลุดพ้นแล้ว เป็นไปเพื่อความเสื่อมของภิกษุผู้หลุดพ้นเป็นครั้งคราว คือยังไม่หลุดพ้นเด็ดขาด ส่วนฝ่ายดีเป็นตรงกันข้าม และทรงแสดงธรรมะห้าที่เป็นไปเพื่อความเสื่อมเช่นนั้นอีกเป็นแต่เปลี่ยนข้อสี่กับข้อห้าเป็นไม่สำรวมอินทรีย์กับไม่รู้ประมาณในโภชนะคือไม่รู้ประมาณในการกิน แล้วทรงแสดงฝ่ายดีตรงกันข้าม